เช็คเลยได้รับ SMS หรือยัง เราไม่ทิ้งกันเช็คสิทธิ์ พร้อมโอนเงิน ห้าพัน บาทล็อตที่ สาม สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ จากกรณีที่รัฐบาลได้ดูแลผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยการแจกเงินเยียวยาเดือนละ ห้าพัน บาท จากการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นนะคะ ล่าสุดวันนี้นะคะ วันที่ สิบหก เมษายนทางกระทรวงการคลังจะทำการโอนเงิน ห้าพัน บาท ระยะเวลา สาม เดือนรอบที่ สาม ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เมษายนนี้จำนวนอีก แปดแสน ราย เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์หรือบัญชีธนาคารที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ระบุว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้พยายามเร่งกระบวนการตรวจสอบ และคัดกรองผู้ลงทะเบียนกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านคนโดยเร็วที่สุด โดยในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เมษายนนี้ โดยจะเริ่มทยอยส่ง SMS และโอนเงินเยียวยารอบที่ สาม ซึ่งมีผู้ผ่านเกณฑ์ประมาณ แปดแสน ราย คิดเป็นวงเงิน สี่พัน ล้านบาทสำหรับผู้ที่ไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทที่ต้องการยื่นอุทธรณ์ กระทรวงการคลังจะเปิดระบบบนเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน โดยจะมีการเพิ่มปุ่มอุทธรณ์ในสัปดาห์หน้า ทั้งนี้สามารถทำการอุทธรณ์ได้ด้วยตนเองผ่านระบบออนไลน์ หากประสงค์จะร้องเรียนเกี่ยวกับมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท ขอให้ติดต่อ คอลเซ็นเตอร์ของธนาคารกรุงไทย ที่เบอร์โทร ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสี่สี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ